ดีกว่าลุงพลไม่ได้ฮะไม่มีใครดีกว่าลุงพลนะ นะฮะ ดังนั้น ด้วยนัยยะ ของคดีสามคดีเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าศาลท่านพิจารณาหลักฐาน ด้วยความยุติธรรมจริงๆมันอยู่ที่ สำนวนการส่งไป อยู่ที่สำนวนการส่งไปอยู่ที่สำนวน ทนายฝ่ายจำเลยที่จะคัดง้างหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นว่า ตัวความเนี่ย เป็นคนดี แต่การกระทำตามวิถีชาวบ้าน มันก็ย่อมมีข้อจำกัด เพราะว่ายังไม่เคยมีข้าราชการหรือคนรู้กฎหมายใดๆ ทำ ทำความรู้กฎหมายเบื้องต้น ความรู้กฎหมายในแต่ละด้านนั้นๆไปแจกชาวบ้านเลย เมื่อเขารู้กฎหมายเขาก็ต้องรอให้ชาวบ้านเอาเงินไปจ้างเพื่อเป็นที่ปรึกษากฎหมายใครจะเอาเงินไปจ้างชาวบ้านน่ะ ทำไมคุณไม่มีเมตตาธรรมในการทำความรู้กฎหมายเบื้องต้น ไปแจกชาวบ้านล่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้ชาวบ้านก็คือชาวบ้านครับ มันมีคำพูดหนึ่งว่า ไม่รู้ย่อมไม่ผิด ในความหมายนี้นะครับคำว่าไม่รู้ย่อมไม่ผิดหมายความว่า เราตีความว่าเขาไม่รู้ว่าอันนั้นเนี่ย ดีหรือไม่ดี อันนั้นถูกห้ามทำหรือไม่ถูกห้ามทำ อันนี้ควรละเว้นหรือไม่ละเว้นเมื่อเขาไม่รู้เขามีโอกาสทำผิดทำถูกเสมอกัน นะครับ อันนี้มันไปตรงภาษากฎหมายคือเจตนาหรือไม่เจตนา นะครับคือไม่รู้ไม่ผิด นะครับ เหมือนเด็กๆเรา ถ้าเห็นเด็กอายุสองขวบสามขวบ เดินไป แล้วไปทำอะไรตกหล่นแตก เด็กมันไม่รู้ ใครจะไปเอาเรื่องกับเด็ก แบบนี้ นะครับ นั่นแหละนะ ส่วนคดีนี้นะครับ มันก็ มันก็มีดราม่า มันก็มีดราม่า คดีขอนไม้กับคดีอันเนี้ยกลายเป็นดราม่านะฮะ ก็คือเรื่องทนาย ทีนี้เนี่ย ต้องใช้สติปัญญานะครับ นะครับ ต้องใช้สติปัญญามากๆนะครับ ทุกคดีที่ทนายเขาทำเนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนตัวนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัย แต่ผมพูดด้วยด้วยหัวใจว่า คดีที่ทนายสมเกียรติมาทำเนี่ย มันเป็นคดีที่ถูกร้องจากที่ลุงพลทำ ลุงพลเป็นคนทำแต่เขาร้องว่า ผิดกฎหมายหรือไม่ ผิดกฎหมายอะไรหรือไม่ ดังนั้นเนี่ย มันต้องแน่นอนครับ ระบบการแสวงหามันต้องถามว่าใครเป็นคนทำ ทำหรือไม่ ถ้าทนาย ถ้าทนายจะบอกตัวความว่าให้ปฏิเสธว่าไม่ทำ ผมว่าทนาย ทนายถ้าบอกว่าปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ทำ ทนายแบบนี้อย่ามาทำทนายเลยครับ ไปตกปลาไปเดินเขาดีกว่า ดังนั้นมันเป็นความยากของคดีแบบนี้ครับ ต้องเห็นใจทนายนะครับ เพราะลุงพลเป็นคนทำ แต่ทนายเพื่อจะมาพยายามทำให้เรื่องหนักกลายเป็นเบา ถ้ามีข้อกฎหมายใดๆที่สามารถเห็นว่าการทำนั้นไม่ผิดกฎหมายยิ่งดี แต่การทำนั้นน่ะพยายามแสดงเจตนาครับ เราจะเอาเจตนาต่อสู้กับความเป็นจริง ดังนั้นจะให้ลุงพลปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ มันเหมือนใครเขาจะลุงพลก็จะเป็นคนเสียคนเลยนะ ทนายก็เสียคนนะครับ เช่น ยกขอนไม้อ่ะทำไมต้องยกมาไว้นี่ ก็ลุงพลก็อยากให้อ่ามันเกิดความสะดวกสบายของชาวบ้าน ก็ต้องยกมา เพราะชาวบ้านก็ยังไปถูหาเลขอยู่ข้างล่าง ยกมาก็ไม่ไว้ในที่นี้แล้วก็สร้าง เขาเห็นว่าการสร้างปิดบังมันเป็นเจตนาคือจะสร้างแล้วให้ที่ให้ขอนมันอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยตีความไปอย่างนั้น ลุงพลเป็นผู้ชายแล้วครับ เป็นแมนผมบอกเลยสองคดีเนี่ยสามคดีเนี่ย เพื่อจะมาทำ หนักให้เป็นเบา ไม่ใช่มาทำให้เห็นว่าฉันไม่ได้ทำ มันก็เป็นไปไม่ได้ คดีตัดไม้จะบอกว่าลุงพลให้ปฏิเสธนะว่าไม่ได้ตัด เอ้า ก็ลุงพลก็ เจสำคัญผิดเนี่ย ตัดไม้ไปถ่ายรูปไปอ่ะเพราะสำคัญผิด เจตนา มันเป็นเจตนา ดังนั้นเมื่อต้องต่อสู้แต่ต้องยอมรับว่าเป็นคนทำเนี่ย ถูกแล้วครับ ถ้าทนายสมเกียรติ พยายามที่จะหาการต่อสู้เพื่อให้ลุงพลไม่ผิดด้วยการให้ลุงพลโกหก ว่าลุงพลไม่ได้ทำ ผมจะด่าทนายสมเกียรติเลย อย่าเลิกเลิกเป็นทนายเถอะถ้าจะมาต่อสู้แบบนั้นแล้ว ลุงพลทนายก็ทำถูกต้อง ทำถูกต้องแล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ศาลครับผม อยู่ที่ศาล ถูกแล้ว ต่อให้ทนายหน้าไหนก็จะเป็นแบบทนายสมเกียรติครับ เพราะมันเป็นการจะทำให้สิ่งที่ทำนั้นน่ะ ให้ศาลเชื่อในมุมของเจตนาว่า ต้องต่อสู้ในลักษณะของเจตนา ไม่เหมือน นักการ รองหัวหน้าพรรคบางพรรค ไม่มีทางไปบอกว่าตัวเองถูกมนต์ดำเลย ต้องข่มขืนชาวบ้านเพราะถูกมนต์ดำ ควบคุมตัวเองไม่ได้ กามมันเยอะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าอย่างนี้สังคมไม่เอาหรอกครับก็ยอมรับไป เป็นคนชั่วก็ชั่วไปทำผิด แก้ไขไป ดังนั้นสามคดีเนี่ย คือเขามาฟ้องย้อนหลังครับ ย้อนหลังไปว่าลุงพลเขาก็ทำตามวิถีชาวบ้านการอยู่ปกติ การหวังจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่ออย่างหนึ่งอย่างใดเป้าประสงค์อย่างหนึ่งอย่างใดแต่ไม่รู้ว่าการทำนั้นน่ะ จะผิดขนาดไหน เขาไม่รู้ ดังนั้นการต่อสู้ก็คือให้เห็นว่า จะทำยังไงให้เห็นว่าไม่ได้ตั้งใจเช่น เออผมก็ให้คนมาถ่ายรูปเออผมก็เห็นว่า ผมก็ไม่เห็นว่ามัน มันไม่น่าจะผิด ก็เลยให้เขาช่วยเลื่อยไม้ สมมติพูดอย่างเงี้ย ถ้าถามคนนี้ใช่หรือไม่ลุงพลบอกงี้ไหมใช่ ก็เพื่อจะบอกว่าเจตนามันมันเป็นอย่างนี้ แต่เมื่อกฎหมายมันเขียนว่าตัด ใครร่วมตัดก็ค่อยไปว่ากัน ว่า มันจะออกทางใดได้เพราะว่าเพราะว่าจำเลยน่ะตัด จะไปต่อสู้ว่าฉันไม่ได้ตัดก็ไม่ได้เดี๋ยวสังคมจะแย่ไอ้พวกนั้นจะ เล่นงานลุงพลและทนายพินาศย่อยยับกว่าเดิม ถ้าจะไปต่อสู้ว่าฉันไม่ได้ทำลูกความฉันไม่ได้ทำเว้ย ลูกความฉันไม่ได้ตัดเว้ย ถูกมนต์ดำ ถูกไสยศาสตร์ก็เลยเลื่อยไม้โดยไม่มีสติ ใครเขาจะเชื่อครับ ส่วนใครจะคิดดราม่ายังไงผมไม่รู้แต่ผมจะพูดภายใต้หลักความเป็นจริง เพราะ ลุงพลเขาก็ทำตามเขาทำไปแล้ว โดยเขาไม่รู้เรื่อง เขาว่าไม่รู้เนี่ยมันก็จะมี สมมุติว่าลุงพลมีที่ปรึกษาหน่อยเฮ้ยทำอย่างนี้ถูกเพราะวะ มันไม่มีที่ปรึกษา ก็เป็นอุทาหรณ์ลุงพลว่าต่อไปทำอะไรต้องปรึกษา แกถึงจะไปเรียนกฎหมายนี่แหละครับ ปรึกษาตัวเอง ถ้าตัวเองเรียนจบกฎหมายก็ยังเป็นที่ปรึกษาของชาวบ้านได้ ไม่ต้องเก็บเงินเก็บทอง ผมเชื่อว่าลุงพลจะให้ที่ปรึกษาชาวบ้านถ้าจบกฎหมายมาเนี่ย ลุงพลไม่เอาเงินสักบาทนะผมเชื่อ และสิ่งที่ มันเกินคาดและเราหวังว่า ต่อให้ผิดก็จะหนักกลายเป็นเบา อาจจะปรับบ้างแต่รอลงอาญานี่คือสุดยอดแล้ว มันเป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลนี่แย่ ฝั่งตรงข้ามลุงพลนี่รู้สึกแย่ จริงๆถ้าพูดเรื่อง ความเกลียดชังเนี่ย ถือว่าลุงพลชนะด้วยซ้ำนะในใจผมอะ เพราะลุงพลศาลไม่เห็นประโยชน์ที่จะให้จำเลย สั่งจำเลยติดคุก ศาลไม่เห็นประโยชน์ เพราะลุงพลก็เป็นคนดี อารมณ์ อารมณ์เวลาหนึ่งเวลาใดคนเราเนี่ยมันมันเหมือนกัน คุณจะเอาอารมณ์วันนั้นมามากับอารมณ์วันนี้มันต่างกัน จึง มีการสำนึก จึงมีการบอกแล้วก็เห็นว่าเออ ที่ทำน่ะผิดนะต่อไปอย่าทำอีกนะเนี่ยมันเหมือนผู้ใหญ่เตือนเด็ก อ่ะถ้าทำความเสียหายก็เสียค่าปรับไปแต่อย่าทำอีกนะลูก อย่าทำอีกนะลูก นี่คือวิธีการคล้ายๆว่าศาลเนี่ยเหมือนเป็นผู้ใหญ่เตือนเด็กว่าอย่าทำอีกนะลูกอ้าว ทำไข่แตกใช่ไหมอ้าวก็เสียค่าปรับ ตามที่เสียหายไปนะ แต่อย่าทำอีกนะลูก พอเข้าใจไหมฮะ พอเราพูดเรื่อง การลงโทษจะได้รับโทษเนี่ยลุงพลชนะฝั่งตรงข้ามลุงพลครับ ลุงพลชนะ ถ้าพูดเรื่องเขาอยากให้เข้าคุกแต่ศาลไม่ให้ลุงพลเข้าคุก แสดงว่าลุงพลชนะ คนที่อยากให้ลุงพลเข้าคุก ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งฮะ ดังนั้นผมอยากให้มองอะไรมองให้มันละเอียด นะครับอย่าไปโจมตีกันเลยครับ เวลาจำกัด การหาอะไรต่างๆที่จะมันว วิเศษจน จนไม่ผิดเลยมันก็ไม่ง่าย ขอบคุณครับ นะที่ไว้ใจอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะพูดภายใต้ภายใต้จิตใจของอาจารย์นั่นแหละครับ ผมพูดหลายครั้งว่า สามสี่ คดีเนี่ยมีคดีเดียวเท่านั้นครับที่ลุงพลต้องต่อสู้ว่า ตนเองไม่ได้ทำอันนี้ถูกกล่าวหาว่าทำลุงพลจึงต้องสู้ แต่สามคดีเนี่ย ถูกตรวจสอบ ถูกร้องเรียน ให้เจ้าที่มาดูว่าผิดหรือไม่ผิด เช่นขอนไม้แจ้งว่าตรวจสอบไม้ว่าเป็นไม้อะไร พอเป็นไม้มะค่าแต้ก็ซวย ซวยเลยเพราะเป็นไม้หวงห้าม นะครับ ดังนั้นผมถือว่าลุงพล ก็ดวงดีนะฮะ ดวงดีนะดวงดีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ดี เช่นลุงพลเตะบอล เตะไปเตะมา ลุงพลเตะผิดแล้วก็มันไปโดนหน้าต่างชาวบ้านแตก นะฮะ ถ้าเจ้าของบ้านแจ้งจับลุงพล สมมตินะฮะ อ่ะไม่ต้องติดคุก แต่ต้อง จ่ายค่ากระจกเขานะเนี่ย สมมุติอย่างเงี้ย สมมุติว่าการกระจกแตกคือมีความผิดมีความผิด ถึงติดคุก ก็เลยยกตัวอย่างง่ายๆก็อ้าว ไม่เคยทำที่อื่นแตกใช่ไหมไม่เคยครับโอเค อ่ะแต่ไปจ่ายค่าไปจ่ายเบี้ยอ่ะไปจ่าย อะไรเขาเรียก ไปจ่ายค่าที่กระจกแตกนะ คาดโทษนะทีหลังอย่าทำนะคาดโทษนะถ้าตำแตกอีก จะไม่ปล่อยนะจะไม่ปล่อยนะแบบนี้นะ จะไม่ปล่อยนะนะนะฮะ อ่านะดังนั้นลุงพลเป็นคนดี นะฮะแล้วก็เอาชนะหมู่มารที่พยายามที่จะเบียดบังให้ลุงพลเนี่ย เข้าคุกเป็นว่าเล่น เขาจะให้ลุงพลเข้าคุกเป็นว่าเล่น และเผอิญสิ่งที่ลุงไปทำเนี่ยลุงพลไปทำเนี่ยมันเสี่ยง แล้วไป ไปชี้ช่องให้คนที่เกลียด ถ้าไม่มีคนเกลียดลุงพลก็ไม่ถูกร้องเรียน ลองมีคนในหมู่บ้านนั้นมีใครร้องเรียนบ้างครับ ผิดกันละนาวแหละครับ ผิดกันละนาว ผิดมากผิดน้อยก็ว่าไป เพียงแต่ลุงพลเนี่ยเผอิญว่าเขามีโครงการจะทำทีนี้เขาก็คิดว่าเออ ขนาดใหญ่ท่านลองนึกซิว่า ในหมู่บ้านนั้นลุงพลวาดวาดฝันว่าถ้ามีสิ่งที่เขาศรัทธาสักการะ ชาวบ้านสักการะโอ้โหหนึ่งปีต้องเหมารถ ต้องขี่รถหมดน้ำมันไปขนาดไหนเพื่อจะไปไหว้ พญานาค ชื่อต่างๆที่ถูกสร้างไว้ในจังหวัดต่างๆเนี่ย เราต้องเหมารถไปโอ้ยเหมารถไป คำคำชะโนด เหมารถไปจังหวัดโน้นเขาปั้นนาคชื่อนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่มเบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม เปลืองเงินเปลืองทอง สมมุติว่าลุงพลวาดฝันว่าถ้าทำได้ตรงนั้นจะเอาไว้ตรงไหนดีเออที่ดินแคบๆเนี้ยไม่กี่ตารางเมตร เอาไว้ให้หมาขี้ใส่เฉยอ่ะ เอาให้หมาไอ้ ไอ้นิกกงนิกกี้มันไปขี้ไว้ กองเต็มไปหมดเลยไม่มีค่าใดๆ เอาไว้ให้มันเกิด ให้มันมีน้ำมันใต้ใต้พื้นนั้นเหรอ คงอีกนานอีกแสนปีมั่งจะมีน้ำมันตรงนั้นน่ะจะได้มีประโยชน์ สมมุติว่าลุงพลจึงไปถามครับพยายามถามแต่ว่าการถามของลุงพลนั้นก็อาจจะ เป็นประสบการณ์ว่าจะติดต่ออะไรต่อติดต่อให้มัน ให้มันรู้ สิ้นสุดกระบวนความก่อน ว่าที่ดินนั้นมันเป็นอะไรยังไงที่ดินนี้จะไปติดต่อใคร เออถ้าจะทำทำยังไงทำได้หรือไม่ ก็จะเป็น ประสบการณ์ซื้อประสบการณ์ ลุงพลซื้อประสบการณ์ไป นะครับ ดังนั้นแต่ความพยายามที่จะให้คนทำแบบเนี้ย กูจะจับมันเข้าคุกเว้ย มันเกินไปฮะท่านลองคิดดูแล้วกันครับ มันเกินไป ถูกต้องไหมฮะ ยกขอนไม้มาอุ้ยมึงติดคุกไปเลยเนี่ยหนึ่งปี มึงจะบ้า คนค้ายาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เห็นมึงจับที่ครบสักที คนเอาขอนไม้ข้างล่างมาไหว้ เอามึงจะให้ติดคุก คุกมีไว้ขังคนจนจริงๆว่ะ ถูกต้องไหมฮะ มองด้วยหลักความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเรามาแถมาอะไร นะครับ เดี๋ยวสักวันไอ้คนที่อยากให้ลุงพลติดคุกเนี่ย ผมไม่อยากสาปแช่งนะคำผมเป็นจริง นะครับแต่ถ้าว่าญาติญาติคุณจะต้องเจออย่างนี้ในอนาคตเนี่ยคุณจะทำยังไง นะครับ ดังนั้นก็โอเคฮะลุงพลพ้นวิกฤตในเรื่องนี้ส่วนทุบไม่ทุบนั้นน่ะ อย่างที่ว่ากันดราม่ากันน่ะ ผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้เพราะว่ามันเป็นคดีแรกอีกแล้วครับที่จะทำให้เรามาเข้าใจกฎหมายในเรื่องนี้ นะครับ คือเขาจะไม่ให้ทุบเออ เขาให้อยากให้ลุงพลเข้าคุกแล้วเขาจะไม่อยากให้ลุงพลทำอะไรแล้ว มันเหลืออยู่ในหมู่บ้านเขาอะ จริงๆอยากไล่ลุงพลออกไป จริงๆอยาก อยากให้ป้าแตนแยกทางกับลุงพลด้วยซ้ำมั้ง ดังนั้นใครอยู่ข้างลุงพลต่อให้เป็นเมียอยู่ข้างลุงพลกูก็จะด่า ต่อให้พ่อมาอยู่ข้างลุงพลกูก็จะด่าพ่อ มีเมียลุงพล ไม่ยอมที่จะเลิก ไม่ยอมที่จะออกมา ด่าเมียเอ้ยด่าพี่ ด่าพี่ พ่อมาอยู่ฝั่งลุงพลเอ้าด่าพ่อ นี่ก็เลยเห็นชัดว่ามันเป็นความเกลียดชัง ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าคุณเกลียดชังเขาแต่ชาติปางไหนต่อไปไหมเนี่ย เกลียดชังแต่ชาติปางไหน นะฮะ ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับลุงพลผมว่าเรื่องนี้มันผูกพันมาจากคดีน้องชมพู่ครับ มันผิดพลาดโอ้ยเว้ยจะให้มันเข้าคุกแปดสิบสี่วันมันก็ไม่ติด กูจะให้เข้าเรือนจำในระหว่างพิจารณาคดีมันก็ไม่ติด มันเป็นบุญอะไรของมันวะ กูจะให้มันติดอุตส่าห์ไปคัดค้านการประกันอยากให้มันนอนคุกมันก็ไม่ติดคุก เกิดความเกลียดชังเป็นหมู่คณะมากขึ้นมากขึ้น นะครับโดยที่ไม่ควรจะเป็น ถูกต้องไหมครับ นะฮะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นภายหลัง แต่มันถูกพิจารณาจบก่อน ส่วนคดีเอกสำคัญเนี่ย เราก็เห็นชัดว่าลุงพลยังไงก็รอดลุงพลคดีเนี้ยดูแล้ว มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด คดีนั้นลุงพลเป็นคนทำแต่ว่าจะ ต่อสู้ด้วยเจตนา ว่ายากแล้วนะยาก แต่คดีน้องชมพู่เหมือนจะนานแต่เราดูแล้วเหมือนจะง่าย เพราะเราเห็นหมดแล้วว่า มันมีการบิดเบือนมันมีการอำพราง มันมีบุคคลอื่นทำ มีหลักฐานว่ามีผู้เกี่ยวข้อง ทั้งสามบ้าน แสดงอากัปกิริยาอาการการพูดชื่อคน แล้วก็การบอกแนวโน้มของสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับลุงพลสักแอะเลย ไม่เกี่ยวกับลุงพลสักแอะ ดังนั้น ไอการที่จะพยายาม พยายามมา มายืนยัน สิ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง นะบอกว่าเอ๊ะลุงพลทำไมต้อง อะไรนะ อะไรนะฟัง จากคุณช่องช่องนั้นบอกว่า คือพยายามจะกล่าวหาลุงพลหลังเก้าโมงอ่ะ เอาง่ายๆเอาเป็นว่าการกล่าวหาลุงพลในทุกวันนี้กล่าวหาหลังเก้าโมงครับ ท่านก็คิดเอาแล้วกัน แล้วก็ก็พยายามใส่ร้ายลุงพลจะงงอย่างเดียวครับลุงพลจะงงอย่างเดียวถ้ากล่าวหาหลังเก้าโมงยังไงลุงพลก็งงครับ ใครเห็นด้วย กดเก้าเนี่ยครับ ก็ลุงพลไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็พยายามคิดว่าลุงพลจะไปทำได้ยังไงเพราะพวกคุณหาเด็กตั้งแต่แปดโมงครึ่งหาเด็กตั้งแต่เก้าโมงหาเด็กตั้งแต่เก้าโมงสิบนาทีหาเด็กตั้งแต่เก้าโมงสิบห้านาทีหาตั้งแต่เก้าโมง อ่าครึ่งที่พี่วิ่งไปหาป้าแตน บอกว่าเห็นน้องไหมเนี่ย นับจาก แปดโมงครึ่งลงมาจนถึง อ่ะ นับจากเก้าโมงครึ่ง ย้อนมาจนถึงแปดโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงโดยประมาณเนี่ย คือเด็กหาย เด็กหาย และ ไอ้หลอดนี่แหละครับเด็กหายเพราะว่า โพสต์ของผู้สูญเสียพูดชัด ออดอ้อนให้เอาเด็กมาคืนเอาลูกมาคืน บอกว่าวันคืนวันวันที่สิบเอ็ดนั้นน่ะ น้องยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่ที่อยู่นั่นน่ะ แสดงว่าแม่รู้ ผู้ผู้สูญเสียรู้นะครับ เพราะว่าการประพันธ์อาการอารัมภบทในใน ในโพสต์นั้นน่ะ ก็บอกว่าให้สบตา ให้สบตาน้องคือมันเหมือนกับว่า รอส่งรอเอาคนที่จะเอาเด็กมาส่งเนี่ย รอแล้วมันไม่เป็นไปตามใจก็เลยไประบาย พิมพ์ระบาย ว่าลูกกลัวนะ เนี่ย ลูกคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านคิดถึงพี่ ลูกคิดถึงลูกลูกไม่ได้กินนมไม่ได้กินนมเปรี้ยว ลูกหิวนมเปรี้ยวไม่ได้กินนมเปรี้ยวลูกอยาก อยากดูการ์ตูนแล้วนะ ลูกอยากนอนกอด ผ้านุ่มๆทำไมไม่มาส่งทำไมไม่เอามาส่ง นี่คือนี่คือการพรรณนา มันเป็นเรื่องเป็นราว ออกมาหมดเลยครับ ลุงพลอยู่ไหนครับ ลุงพลไม่ใช่ไอ้หลอดก็ไม่ใช่ลุงพล การอารัมภบท ก็ยืน